เอาเลยกินดีกว่า
มาแล้ว ดีของข้า
ไม่น่ามีคนวะเนี่ย
ไม่มีคนเว้ยสบาย
ไม่ได้กินคีฟอ่ะเอ้ยไม่ได้กินฮีโร่อ่ะแม่งก็เลยไม่ได้
ไปอยู่ที่ไหนกันวะเนี่ย
ไม่หมายถึงเมื่อกี้
รับแต้มกันฟรีๆครับวันนี้ มีคนไหมพี่
มีหอมา โอ้ยมีด้านหลังด้านซ้ายมือซ้ายมือคอป คอปซ้ายมือคอปอะ
ไอ้สัส โอ้เวแล้ว โดนไหมวะเมื่อกี้น่าจะโดนไหมแก
ตายแล้วตายแล้ว
ตาย มีอีกไหมเมื่อกี้ไม่เห็นมาสองคนดีกว่า ใช่ไหมเอ้ยนั่นไงจะได้ เต็มเต็ม
ไม่ได้ฆ่าใครเลย
ไม่ใช่มาข้างหลัง <laughs> นึกว่าหายไปไหนอยู่นี่เอง ตอนนี้เราเกิดกับ C กับ E ได้อะ เกิดไหนดีวะ อุ้ย E เกิด E รถถังมันก็มา เวนระยำ C แล้วกัน ตายบ่อยจังเลย พี่ผมไปชุบให้
พอแล้ว ยอม
ชุบไม่ทันก็ได้
เลิก แม่งเหลือลมอ่ะ
ไอ้สัตว์เออลื่นเขาไม่ลื่น
หยอกแล้วนะ
ไปไหนอะ
ไปละ
ไปแล้วเหรอ
เซ็งอืม
ไปไหนอ่ะ
ใครมาชุบชีวิตให้ไหม
ขี้กัน
รีบไปไหน
What do you want from me เข้าเดซีนั่นเหรอ
ใคร
คอปอะไอ้ปื้มอะ
อะไรใช่ผมเหรอ
ใช่ กูรู้
รู้ได้ไงวะ
เอ้ยเล่นด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ดูก่อนว่ามันมืดหรือสว่าง
มันมืดไม่ใช่เหรอพี่พี่ว่าเขาบอกแค่ประมาณทุ่มกว่านี่ก็น่าจะประมาณสองสาม
ไม่อะไรเล่น
เมื่อกี้
โอ้
ปรับแสงดิปรับแสง
ย อืม
ปรับแสงเลยพี่วาน
ป่านนี้ไงเอออินฟราเรดอะให้มันสว่างขึ้น เดี๋ยวเล่นให้จบเลยดีกว่า จะได้ของ
What do you want from me?
คงไม่มีใครมาวิ่งเอาไม่มาฉกหลังสินะ
Why cop light again?
อะไรนะ
Why cop light again?
โอ้อีจ้าโอ้ไม่รอดอยู่ดีสภาพ เอ้า
ไม่ไว้ใจว่ะ
โอ้มันปลุกเลยไงกูตาย
ไม่ไว้ใจเสื้อขาวด้วย แล้วก็ไม่ถ่าย
ไม่จริงๆโอ้ทรมานกูจะชัด
ร้านไม่แกนะ
ไม่ใช่แม่ซื้อมาแต่เช้าอ่ะ
โอ้ไปเกิดตรงนี้ดีกว่า
หรอ
แล้วเราก็ถามเขาว่าเออเช้า
แล
นี่ไงตายอย่างเดียวสภาพ
้วเธอ
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
น่ามันเหรอ
ฮะ
มันอีกเอา ลอง
ไปเลยเว้ยล็อกกีบ
อะไรพี่วาน
เขาเป็นได้ไอ้ยปื้มเล่นได้ป่ะ
อะไรโอเค
ว่า
เอ ที ดอท เอ
เออ
ไป
เดซีเดซี
กำลัง ดูเซิร์ฟเวอร์
รอดไปสภาพ มันจะรอดไหม โอ้ อะไรวะเนี่ย
ถ้ามองอีก
โอ้ยโอ้ยเละไปหมดแล้ว
Database สามโมงเองพี่
อะไรนะ
Database สามโมงเอง
สามโมงเองเหรอ
database เข้าไม่ได้อ่ะพี่อ่ะ
เออ ทำไมอ่ะ
ค้างค้างอยู่ตรงซิกเวทอ่ะ
ออกเข้าใหม่ก็ได้
ลองดูอีกทีเดี๋ยว
ลอง
เออเออ มายังรอไป ขับไปได้ไงวะเนี่ย
เล่น database เนี่ยนะมีเยอะ
เออ ขอไม่ยื่น
วู้
ว่าเราเวลากับเราไม่ซื้อ
เข้ามา
แล้วพี่ไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนมาเป็นไง
ก็ดีอ่ะมันดีก็เหมือน database เลย แล้วก็ยิงของทุกทุกทุกครึ่งชั่วโมงอ่ะ
โอ้ โอ้ย
ใช่เหรอ
อืม
โย
ครึ่งชั่วโมงบ้างชั่วโมงหนึ่งบ้างสองชั่วโมงบ้าง รถก็แบบเกิดสุ่มไม่เป็นที่ เออ
แล้วรถแรง
โอ้โหยิงกองพยาบาลพังเลย
รถแรงไหม
อะไรนะ
รถแรงมากรถแรงไหม
ก็มี เอส ยู วี อ่ะ มีฮัมวี่มีรถก็มีทุกอย่างที่อาม่ามอสเมีย
ไหนวะ
ก็โอเคเลย
โอ้โหมาทำไมวะ
อืมก็ไม่แหลกเลยนะ
ลุงเวก โหปืนนิ่งด้วย เอ็ม ไฟว์ ห้า เอ็ม ไฟว์ เค
ไอ้คิดเองไอ้ไอ้ปาเขาเล่นเอ็มวี
มีใครเกิดอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูลบไปแล้ว
ภาพ รถรอด้วยแล้วยิงทำไม เฮ้ยรอกูด้วยนั่นไม่ไม่รอกูเลย เออดี
น้อย database เนี่ย
แล้วยิงรถต้องมาเขืออะไรวะเนี่ย เออดี เยี่ยมจริงเลย
มีอะไรกินบ้างวะบ้านกู
เนี่ยอีตูนมาแล้วที่ห้องเปิดแอปปะ
ฆ่าตัวเองตาย คิดได้ไงของมัน
ฟังอยู่ว่าหรือเปล่า
อยู่ที่บ้าน ถามมากไม่ปรับ
รถรถอ้าวสเปาแล้ว
ก็ถามไม่ใช่ถามเลยถามแล้วก็ไม่ไม่
วิ่ง
ไม่ทำอ่ะมึงเข้าใจปะ สมมติถามกูพี่ผู้มี
ยูไปเลยเว้ย
ไข่พี่ผู้มีไข่อะไรเงี้ย ก็บอกว่ามีก็บอกว่าพี่ไข่กี่ใบไข่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลาจริงแม่งก็ไม่ทำ อะไรมันจะอะไร
มาตายสามชัดชัด
เหรอ งง
กดไหนเนี่ย เล่นได้เว้ย
ได้ไหม
เหรอเล่นได้แล้ว
เยี่ยม
ดีแล้วจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
หลายครั้ง
เซิร์ฟแม่งคนเต็มอีก
พี่อยู่เชอร์โนก็อตนะ
อ่ะฮะ ผมอยู่ระหว่างทางกำลังไปแล้ว
ว้าวเย่
ส่วนมากไม่มีใครมาเชอร์โนอ่ะ
เจอโน่เหรอ
เขาไปไหนกันก็ไม่รู้อ่ะ
ฟังที่ตลาด
อืม เขาไปส่วนมากไปเรือแตกไปซีโม่มากกว่า
ทำเอ้ยทำไรเรือแตกเนี่ย
มันมีของ drop
เหรอ
เยอะอืม
เคยไปนะ
เดินอยู่
เคยแค่ผ่าน
ร้อน
เคยไปแล้วก็ตาย บักตาย
ไอ้ที่นี่เขาจริงเขาเขาจะไม่ทำที่อะไรเลยเว้ย
แล้วเราจะรอดหรือสภาพการจะหาของก็เรื่องลำบากแล้ว
ละลายแล้ว
มีของอ่ะเยอะ ง่ายหาของง่าย
ง่ายใช่ไหม
ไม่ใช่ไปหา
ขึ้นหลังปลา
เก่ง
เยี่ยมเลย
เข้าเข้าเข้าแล้วเข้าเข้าเกมแล้วพี่
เลยเซ
อันนี้พอเพิ่มเหรอ พอทายโชว์หน่อยดิ
อะไร
ทายโชว์หน่อยดิ
โอ้
พี่ยังไม่เอา
ไม่ทันอ่ะ ปุ๊บปุ๊บ
ทายโชว์หน่อย
เรียบร้อย
เก่งตายอ่ะ
ยิง
ไม่มี
ยิงแล้วยิ้มฟันขาว
เขาเรียกว่าอะไรวะ
อะไรวะ เอา
เนี่ยป่ามา
อะไรวะนะ
เอาเอา เอา
อืม
มึงมาใครอ่ะ
งงกับมัน
มาใคร
ไปแล้ว
<laughs> มาขึ้นมาคุยกันหน่อยดิ
ไหนแทง
เฮีย
ว้า
ไหนมึงอยู่ไหนเนี่ย
ทำอะไรวะนะ
เพิ่มอยู่จะถึงยังเพิ่ม
อ่ะยังอยู่แถวแถว
ทำอะไร
โคมาโลโวอ่ะ
โอ้
โอ้
นี่มาจากทางใต้ไหมเนี่ย
วู้ นายขึ้นรถเว้ย
อ่าฮะ
กรึ๊ดกรึ๊ดกรึ๊ดดีมากไป
อืมแข็งแกร่งว่ะ ช่วยได้
ช่วยทางซีก่อนแล้วกัน
ก็ยัง
โหแหลกว่ะ
ไม่มี
วู้ โอ้ โหดิบดิบดิบโอ้ โห โหรถถัง
เออใช่พี่ผมไปได้ได้ดูคลิปหนึ่งละเขาบอกว่าวิธีดูคนนะว่าคนอยู่แถวไหนอะ
ครบยังวะ
อืม
เขาก็กด P แล้วดู
มา
bandwidth
กดอะไรนะ
กด P อ่ะ P อ่ะ
โอ้ยเจ้ารถถัง
แล้วดู bandwidth เพื่อ
ไอ้เจ้ารถ
bandwidth อ่ะ bandwidth
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือเหมือนเอ่อล่าสุดเขาได้ก้าวไปตรงจุดนั้นจุดนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ไม่รู้ว่าไปนั่งดูคลิปมาเขาบอกมา
มันบอกพิกัดหรือว่าไง
เหมือน
ไม่กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เหมือนบอกอะว่าเขาอยู่ใกล้เราแต่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนอะ
โอ๊ย ร้อน
อ๋อ
พี่วานเดินมาโคมาโลโวเลยนะมัน
ไม่ไม่มีนี้ขึ้น
จะได้ไปบาเลนติโนกัน
ความรักที่
เฮ้ยพี่อยู่ไอ้นี่นะเชอร์โนกอตไม่ใช่อิเล็กโต
ก็นั่นแหละก็มาเด็มาตรงระหว่างทางอีเล็กอะ
ไม่
โอ้ย ลงให้ทัน
อะไรวะ
พี่เพิ่งมาจากอิเล็กเนี่ย
ใช่มาจากทางอีเล็กอะ
ไป กินตอนนี้
ไม่กล้าไปบู้อ่ะ
พี่จะไปบาโลต้า
บ้า
ไปทำอะไร
อยากไป
มอไซค์
เล่นๆอยากยิงคน
เราไปถึงเรามอไซค์หายไปไหนเมื่อกี้แย่
ให้พี่เก็บปืนไว้ให้ไหม
ฮะมีมีแต่ปืนพกอะเต็มตัวเลย
ตอนอยู่ในบ้านแดดก็
มันพก
พอออกนอกบ้าน
เอาเยอะแยะมาเถอะ
แดดร้อน
เอาแม่แค่ magazine ก็ได้อุ้ย รถถัง
พี่ลองกล้ามขึ้นดิ
เย่ ไปแล้ว
ลองดูดิ ดูดิ
บูไม่ได้เล่นเป็นหมอ
มึงมันมีพรุ่งนี้เก้า
เอาไงพี่วานจะไปบา
อีกอ่ะ
พี่
โลใช่ไหม
พรุ่งนี้เก้า
เบอร์ตัวเบอร์ตัว
อืม
พรุ่งนี้เก้าแล้วนะพรุ่งนี้เก้าแล้วนะ ใจละ
อยากไปบาโลต้าว่ะ พี่เก็บ เอ เค เอส ไว้ให้แล้วกัน
หาผมมี Mosin แล้ว Mosin ยังอยู่
อ๋ออ๋อ
เรียบร้อยมึง
Mosin ของพี่อ่ะยังอยู่ครบทุกอันนะ
เฮีย
เฮ้ย
รักษาเยี่ยงชีพบอกนี้
ใครเดินวะ
เอยเออใช่พี่ผมไปเปลี่ยนขาตั้งใหม่แล้ว
ต้อง
เป็นแบบวอนละ
ทำไมอ่ะ อืม
ของพี่มันแบตรี่ให้อันเก่าอ่ะ
ใช่
ผมไปเปลี่ยนวอนมาแล้ว
แบดดี้ดาเมจ
แล้วก็ยังเหลือ พี ยู scope เลยอันหนึ่ง
อุ้ยลืมเก็บกระสุนมา
ต้องหรอก ก็มันจะออกมาแล้ว
หากระสุน Mosin ได้ด้วยพี่
ได้
อะไรหนูจะคุยกับพี่
มีแต่เอเคว่ะเดี๋ยว
แล้วมองมาได้ยังไง
หาหมดสิ้นลองหา
ก็กระจกไง
เซิร์ฟเซิร์ฟ test ไม่งมีแพะมาแล้วอ่ะ
ก็นั่งกระจกก็นั่งกระจก
ฮะ
เออ
มีแพ้แล้วเหรอ
มีสัตว์มาแล้ว
แล้วคือมัน เราเราสามารถฆ่ามันได้ใช่ไหมเอาเนื้อมันได้
ได้
ได้เอาเนื้อมาทำอะไรได้หมดเลย
คุกกิ้งโอเคเยี่ยมเยี่ยมดี
เขาบอกว่ารถอ่ะรถน่าจะมาตอน beta เลยแหละ
เมตาเลยเหรอ
เท่าที่ดูอ่ะ
เอ้ยไอ้เชี่ยโอ้ย
เนี่ย เนี่ยฝ้ายไงเนี่ย
ดีไม่เอามีดไปแทงกู <laughs> แม่งเอ้ย
แล้วรถเป็นไงพี่รถรถแบบเหมือนอาม่ามอสแบบเร็วหรือช้าหรือว่ายังต้องซ่อมอะไรไหม
ไม่ต้องซ่อม รถมัน random เกิดอ่ะของพี่อ่ะ
Let's go
แบบว่า มัน random เกิดที่แบบทุกๆสมมติเซิร์ฟรีอย่างเงี้ย
ขับไปพี่น้อง
มันก็ random เกิดเลย
อ๋อก็ดีไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
ไปดิ
อืม
แล้วพี่เล่นกับใครเล่นคนเดียว
เล่นอะไร
เล่นกับน้องน้องอีกตั้งสี่ห้าคนอ่ะเล่นกัน
สี่ห้าคน นั่นนั่นนั่นทีมเขาครับ ไม่ได้ มึงเล่นอะไรวะเนี่ยแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ไป
ปัจปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่มีเสื้อเลยพี่
เพื่อ
เออใช่ยังไม่มีเสื้อ
มันงอกตรงไหนวะยังไม่เห็นสอบเลยเว้ย
อะไรวะ
ก็เกี่ยวอะไร
ว่า เครียด
กูไม่เล่นตัวใหม่แล้วเนี่ยเบื่อไอ้เหี้ย
เหนื่อยใจแป๊บ
ไอ้ที่บอก
ตัวเก่าไม่รู้จะทำอะไร
ไอ้ที่อยู่ไหนกันบ้างน่ะ
เฮ้ยไป สงครามมาแล้วมึงเล่นอะไร
ไม่รู้อ่ะพี่ผมเข้ามาผมก็ไม่ได้ยิงคนผมก็ออกเลย
อืม
คิดว่ามันยิงแล้วมันจะโดนใครไหมเนี่ย
ตอนแรกก็จะ ตัวโลก ตัวโลกเนี่ย
เออไปแล้วไอสัตว์ ขอจะไปครับท่าน ไปแล้วช้าๆใหญ่
วันนี้แหละ วันนี้จะไปยิงวะล่ะ
กูนึกว่าวัดดงไม่อยู่ได้
รถ
แปล
พี่วานไปบาเลเลยป่ะล่ะ
บาเลซิโน
อ่าฮะ
โอ้ย ไกล เชอร์โนพี่จะถึงบาโลต้าแล้วเนี่ย
หรือจะดักรอบาโล
ต้องบาโลสิ แต่เชอร์โนไม่มีคนจริงๆอ่ะ ไม่มีใครมาเปิดเลย
อืม ไม่มีเลย
อีลิโตลองไปดูอีลิโตก็ได้
เล็กโตเติม
นะอิเล็กโตเพิ่งผ่านมา
อีเล็กโตนี่ตัวยิงเลยเนี่ย
อิเล็กโตเพิ่งผ่านมาเอง
เจออะไรบ้างล่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
สายเปลี่ยนหาของกันดีละมั้ง
เขาน่าจะเปลี่ยนพื้นที่กันแล้ว
น่าจะ ของที่ดีกว่า
อิเล็กโตส่วนมากจะเป็นคนแรกเกิดไปหาของเสร็จแล้วมันก็เลยไป airfield เลยแล้วก็ไปเลซิโน
วันแรกอ่ะ
ใครเอาเข้ามาวะ
ไม่รู้มัน
ไอเนี่ยมา
ไอ้ไม่ใช่กูไม่ใช่เมียเว้ย
ใครมันล็อกเป้าหมายวะ
กูแบงค์แบงค์แบงค์
แบงค์ส้นตีนเลยไปตบแม่ง
แน่ เย้ ตึบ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 มันล็อบผู้ใหม่อะไรของมันวะ
ไม่คุยกับเขาเนาะ
ไม่เห็นมัน
พี่วานเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บโคมไฟไป
โอ้เรียบร้อยตายพร้อมซีโฟ
วันในวันในวันในเลยพิมพร วันพฤหัสที่แล้วเออ
รถถังล็อกก่อน เฮ้ย
มาเวรหนูใช่ไหมพฤหัส
เออ
คือ
thank you ครับ
จัดการที่ใช่ไหม
โอ้ยจะไม่ดอกกัน
แล้วพอ
บอกเลยว่าแท็กซี่แม่งบัก
แล้ว
นะ
เจอแต่ double rifle ว่ะ ไม่เจอ
มันล็อกใหม่นะ
เมื่อวานก็ลงไปเก็บขยะไม้เก่ง
Mosin เลย
เฮ้ยพี่วานแท็กซี่แม่งบักว่ะ
ฮะ แท็กซี่
แท็กซี่แท็กซี่เป๊ปซี่
โอ้ยเรียบร้อย
ทำไมอ่ะ
แม่งกินได้ไม่มีวันหมด
โอ้เจนนี่เอง
เหรอ
แล้วเว้ย แล้ว
อืมจริงๆพี่เนี่ย
สภาพมันล็อกเป้าหมาย
แม่งยังไม่มีวันหมดเลยเนี่ย
เออกูก็ตะโกนด่า
บักได้ไงวะ
เท้าแล้ว
ไม่
ไม่รู้อ่ะผมทิ้งตัวไว้ตั้งแต่ก่อน
วิ่งกระโดดออกเลยวิ่งใส่รองเท้าเลยอ่ะ
เซิร์ฟแม่งเน่าอีก
วิ่งขึ้นไปใส่รองเท้า ไม่ใส่ทำไมแต่รองเท้า
ปืนสองกระบอกแล้วเว้ย
ใส่ทำไม
เฮ้ยแบ่งให้ผมบ้าง
ถอด ถอดออก
อย่างน้อยนี่นี่น้องนะ
มาเดี๋ยว มึงก็มีปืน
แล้วก็เดินเข้ามา
โหเนี่ยโชโนมือโคตรแหลกเลย
นี่น้องนะ
อ๋อ
Come on guy มันเล่นอะไรวะน่ะ
ตีตอน ไม่รู้เขาคิดไงเขาบอกให้เช็คแผล
เอ้ยเป๊ปซี่มันไม่มันไม่หายจริงนะเนี่ย
ก็ดีแล้วไง
แป๊บซี่ทำไมวะ
แดก
บ้าได้ผมวิ่งถือเป๊ปซี่เลยเนี่ยนะ
วิ่งถือแป๊บซี่
กด กดแท็บแล้วกดเอาในแฮนด์ออกดิ
แล้วดูกูตัวอย่างอื่น
บ้ามันก็ตกดิเป๊ปซี่บั๊กเลยนะเว้ย
เราก็ตกไปดิแป๊บซี่อ่ะ
ดูแล้วทำจริง
ไม่เอามันไม่แนวเป๊ปซี่บั๊ก
มันเล่นอะไรของมันวะ ไอ้บูได้แล้ววู้ โอ้โหเล่นอะไรกันเนี่ย อย่างนี้เร็วจะไม่ยุ่งเร็วยุ่งมามากแล้วไปละ
ไม่รู้ไม่ยอมถาม
ไอ้บูสงครามมาเข้าชาวบ้านเขาบ้าง
กูไปถามทีเชื่อว่าอะไรวะวัดอะไรวะ
อ้าวเวน รถถัง
เก็บเป๊ปซี่บั๊กก่อน ไม่ได้ไม่ได้
ยางแตกด้วยเวนวิ่งกลับแป๊บ ไอ้นั่นเรียบร้อย
เฮียแม่ง
ไม่ไรยอมทิ้ง bandage สักอันสองอัน
แบนเดด
กูไม่รู้กูไอเลิฟยู
โอ้ซอมบี้มาตรึม
กูบอกว่าไอเลิฟแล้ว
อ้าวเสาหล่นซะแล้วใครเป็นระเบิดเล่น
ผมมีกุญแจนะเว้ยพี่
โอ้แม่งแหลกว่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงใครแม่งถือปืนวะ
ใครใครถือปืน
อ้าว
ไม่ไม่ไม่เสียงใครไม่รู้แม่งกำลังแบบ
ไม่รู้
เล่นแบบ
รีกระสุน
เออระวังด้วยเลยกันถ้ามึงได้ยินเสียงขนาดนั้นนะ
โอ้
จบแล้วเว้ยเออ
เลิก
ขอโทษ
ชื่นใจ
มีหน้ากากวูฟด้วย
ไม่อย่าเตะกู